วันนี้จะมานำเสนอระบบจองโรงแรมออนไลน์ค่ะ จัดทำโดยชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับเจ็ดสวัสดีค่ะ นางสาวณนิชาหมื่นสา เลขที่สิบสอง
สวัสดีค่ะ นางสาววลิศ Wallaya Liu เลขที่ สามสิบสอง ค่ะ
นางสาวศิริมาศ ลิ้มสกุล เลขที่ สามสิบสาม
นำเสนอคุณครูดวงหทัยคำแสนค่ะ เจ้าของผลงาน ผู้วิจัย หนึ่ง นายพันธการพานทอง สอง นางสาวสุธาทิพย์สื่อเฉย สาม นายธีทวัฒน์คัดวงศ์ จากมหาวิทยาลัยสยาม คณะเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนาและออกแบบระบบจองห้องพักโรงแรมออนไลน์ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ทั้งผู้ใช้งาน ลูกค้า เจ้าของโรงแรม และผู้ดูแลระบบ สอง เห็นความจำเป็นในการสร้างช่องทางการจองห้องพักที่สะดวก คล่องตัว และเข้าถึงได้ง่าย ผ่านออนไลน์ โดยนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้อย่างเหมาะสม
วิธีการพัฒนา รวมถึงเครื่องมือและโปรแกรม โครงงานนี้ใช้เครื่องมือและเทคโนโลยีหลัก ดังนี้ Visual Studio Code สองพันสิบเก้า สำหรับเขียนโค้ด พี เอช พี แปดจุดศูนย์ เป็นภาษาหลักในการพัฒนา พี เอช พี MyAdmin ห้าจุดสองจุดศูนย์ สำหรับจัดการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล โครงสร้างระบบแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลัก หนึ่ง เจ้าของโรงแรม จัดการข้อมูลโรงแรม ห้องพัก และดูรายงาน สอง ลูกค้า ค้นหาโรงแรม จองห้องพัก เขียนรีวิว ร้องเรียน และชำระเงิน สาม ผู้ดูแลระบบ จัดการข้อมูลเว็บไซต์ ดูรายงาน และตรวจสอบคำร้องเรียนลูกค้า
ผลการทำโครงงาน หนึ่ง ระบบนี้ถูกออกแบบให้แต่ละบทบาท คือ เจ้าของโรงแรม ลูกค้า ผู้ดูแลระบบ สามารถใช้งานได้ตามหน้าที่ของตน สอง ทั้งหมดรวมอยู่ในระบบออนไลน์ ที่จัดการและสื่อสารข้อมูลต่างๆ ได้ครบและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงงาน
เหตุผลที่สนใจโครงงานนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เลย ระบบนี้ถูกออกแบบให้แต่ละบทบาท เช่น เจ้าของโรงแรม ลูกค้า ผู้ดูแลระบบ สามารถใช้งานได้ตามหน้าที่ของตนค่ะ แล้วก็สองนะคะ ทั้งหมดรวมอยู่ในระบบออนไลน์ที่จัดการ และสื่อสารข้อมูลต่างๆ ได้ครบ และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของโครงงานค่ะ ความรู้ที่ได้รับในโครงงานนี้นะคะ ผู้จัดทำได้ศึกษาทักษะและองค์ความรู้หลายด้านได้แก่ หนึ่ง การใช้ พี เอช พี แปดจุดศูนย์ ค่ะ และ พี เอช พี MyAdmin ค่ะ เพื่อพัฒนาระบบหลังบ้านและฐานข้อมูล สอง การออกแบบระบบแบบแบ่งบทบาทสำหรับเจ้าของโรงแรม ลูกค้า และผู้ดูแลระบบค่ะ สาม การออกแบบระบบให้ครอบคลุมตั้งแต่การจัดการข้อมูล จนถึงการชำระเงินออนไลน์ และการจัดการคำร้องเรียนในระบบเดียวกันค่ะ
เอกสารอ้างอิง มาจากเว็บไซต์ดังนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ